นี่ นี่ โอ้ มาปานเลือด นี่ เสียบ เอ้ย ทีเดียวเลยโอ้โห โอ้ นี่ เก่งเกินเก่งเกินเก่งเกิน เชี่ยละ เฮ้ย นี่ นี่ เฮ้ย อืมอืม อืม นี่ โอ้ โอ้ อืม โอ้ มาปานเลือด นี่ เสียบ อืม เอ้ย ทีเดียวเลยโอ้โหโกง เนี่ยหาเอ้ย โอ้โห โอ้ เหี้ยแม่งมึงลำหา อะไรนักหนาวะ นี่ เก่งเกินเก่งเกินเก่งเกิน อืม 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 โอ้มันใกล้เกิน ทุบ อืม เสียบ เออ นี่ นี่ เก่งเกินเก่งเกิน เก่งเกิน เก่งเกินเต็มสิบ